สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่คู่สู่คุณ พบพอกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพอกันสามสิบมกราหกแปดจ้า มาแล้วจ้าสาวอุบล เอฟ ซี ใจดี มือนี่ได้เวลาแล้วจ้า เพิ่นเพิ่งส่งไม้สาวบานาเด้อพี่น้องเพราะว่าสาวบานาทักเพิ่นไปหลายมือแล้วเพิ่นก็เพิ่งจะว่างล่ะค่ะ สำหรับตัวเลขสาวอุบลบอกเลยว่าวิ่งแตกบนล่างสองงวดติดเนาะค่ะจับคู่ให้ก็ ถือขามงวดตั้งแต่ธันวามาจนว่าฮอดงวดวันที่สิบเจ็ดมกรานี่พี่น้องสิบเจ็ดมกรานี่วิ่งกับเขาดีคือเก่าให้สองออกสองสามแต่ว่าจับคู่เพิ่นพลาดเด้อพี่น้องจ้า แต่ว่าเลขจับคู่เพิ่นถ้ามักก็ค่อยจัด ขัดก็ผ่านได้จ้าแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นนี่ขอบอกเลยว่าหลุดยาก ค่ะจับสถิติให้จากปีใหม่มานี่เนาะค่ะตั้งแต่วันที่สองมกราแล้วก็วันที่สิบเจ็ดมกรานี่สองงวดติด สองมกรานี่เข้าถึงสองตัวเลยค่ะ เนาะค่ะถึงบนถึงล่างจ้ะ เอาพี่น้องค่ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นน้ำเด้อค่ะ สำหรับทุกเซียนทุกอาจารย์เพิ่นก็อยากให้ เอฟ ซี แฟนช่องมีโชคมีหมานสุขคนแต่ว่าทุกอย่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงเนาะค่ะใส่ดุลพินิจคิดหลายๆสาบนากะยังย้ำคือเก่าว่าเพิ่นนำมาแบ่งปัน เป็นสูตรหวยคำนวณเด้อจ้ามีเขามีหลุด เนาะค่ะบางคนก็ นั่นล่ะค่ะตามนั้นหลายเม่นอยู่แต่ว่าสาบนาก็ปล่อยผ่านบ่เป็นหยังเนาะจ้าคิดบวกเขาไว้ค่ะ ก็คือว่าล่ะค่ะแนวทางเนาะค่ะ โลกของโซเชียลก็นั่นล่ะค่ะปล่อยผ่านบ่เป็นหยังแต่ว่ากะ อ่าสำหรับตัวเลขและแนวทางทุกอาจารย์ทุกเซียน เพิ่นเฮ็ดมาแบ่งปันเป็นแค่แนวทางเท่านั้น มักกะคอยจัดขัดกะผ่านจ้ะเอาสิให้เบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขสาวอุบลเพิ่นส่งไม้สาวบานา เอาละเด้อพี่น้องจ้านี่ ในงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์เดี๋ยวสิย้อนให้เบิ่งก่อนก็ได้เนี่ย สองกุมภานี่แตกทั้งหนึ่งทั้งสองพี่น้องจ้ะ จับคู่ก็ออก เด้อค่ะ นี่ มาบัดนี้กะวันที่สิบเจ็ด เข้าไปที่เลขวิ่งจ้ะ บาทที่นี่สิมางวดใหม่พี่น้องจ้างวดวันที่หนึ่งกุมภา หกแปดจ้า งวดนี้เพิ่นให้วิ่งบนล่างหกกับเจ็ดเด้อพี่น้องวิ่งไปที่หกกับเจ็ด จับคู่ให้มีหกหนึ่งหกศูนย์หกแปดหกเก้า เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าพี่น้อง อุ้ยเลขงามเด้จ้ะ เจ็ดเก้ากันผู้ใดว่าออกแล้วบ่ซื้อก็ได้จ้ะเอาตัวที่ชอบเท่านั้นเนาะไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์เบิ่งว่าเป็นตะน้ำไปลงทุนบ่ หกหนึ่งหนึ่งหกนี่ดังอยู่เด้พี่น้อง ตัวนี้ พิจารณาจอบซ้อมเบิ่งจ้ะ มักลักใดใส่หลักนั่นมักหลักเจ็ดกับเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าถ้ามักหลักหกกะหกหนึ่งหกศูนย์หกเก้าและหกแปด เอาค่ะเดี๋ยวสาวนาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วก็เปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งนำจ้ะ อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นำจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นนำจ้ะ เอา เดี๋ยวสิเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนจ้ะ ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกแปด สาวอุบล เอฟ ซี ใจดีปล่อยมาแล้วจ้ะตามคำเรียกร้อง เอฟ ซี ถามมาหลายหลายๆ ถามมาเกือบคู่มือค่ะมื้อนี้วันที่สามสิบได้ปล่อยให้แล้วเด้อจ้ะ วิ่งเนาะค่ะวิ่งบนล่างนี่หกกับเจ็ด หกกับเจ็ดจังไดก็มาให้เห็นพี่น้องแต่ว่างวดนี้เป็นงวดที่สี่แล้วเด้อค่ะเลขวิ่งเพิ่น งวดที่สี่งวดที่ห้า ข้ามปีมาแต่ว่าสาวนาจะนับแค่สองงวดเนาะจ้ะ จับคู่ให้ก็หกหนึ่งหกศูนย์หกแปดหกเก้า เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า เลขจะมาแค่นี้ทุกงวด จ้ะทุกงวดจะมาเก้าคู่ เด้อค่ะ เก้าคือแปดพี่น้องแปดเด้เนาะโอ้ยสาวนาก็ได้แปดคู่จ้ะหนึ่งสองสามสี่แปดจ้ะ ทุกงวดสิมาแปดคู่จังสี่จ้ะกะพิจารณาเบิงมักหกหนึ่งกะจัดหกหนึ่งได้เลยจ้า ถ้าบ่มักที่เพิ่นจับคู่ให้สามารถเอาเลขวิ่งเพิ่นบนล่าง ไปหาประกบอาจารย์ใดที่เพิ่นเด็ดๆได้ อันนี้สถิติงวดก่อน ค่ะ งวดเก่ากับงวดใหม่เปรียบเทียบให้เบิ่งค่ะทั้งสาวอุบลเพิ่นก็บ่ค่อยว่างล่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดงานประจำเพิ่นพร้อมเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดสูตรขึ้นมาเพื่อมาแบ่งปันแค่นั้น ก็คงจะเฮ็ดสูตรแล้วก็เพิ่นก็ ลงทุนเองสิแม่จ้ะแต่ว่าเพิ่นก็อยากปันเนาะแต่ว่าอยู่กับสาวบ้านนานี่มาหลายเด้อค่ะมาโดนแล้วแล้วนี่เลขเพิ่นนี่แม่นอีหลีจ้ะ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายสำหรับ เอฟ ซี ตัวยงเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ เปรียบเทียบไปเบิ่งถ้าจับสถิติตั้งแต่ปีใหม่มาสองงวดติดเนาะจ้ะยังบ่พลาด เอาพี่น้องคะคลิปหน้าจอจ้า ฟังจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นนำจ้า ยังหลายเซียนหลายอาจารย์เนาะค่ะที่สาวนายังบ่ตามให้ค่ะ วันนี้ก็เดินทางไปกราบปู่ศิลาก็เลยบ่ค่อยมีเวลาลงคลิปจ้า ก็ได้เดินทางทำบุญเนาะพี่น้อง สุขกายสบายใจค่ะ เอาค่ะขอผลบุญเนาะค่ะหนุนนำ เอฟ ซี ให้มีโชคมีหมานำกันเด้อค่ะซื้อตัวใดก็ให้ถูกสาวนาบอกเลขตัวใดก็ขอให้ เอฟ ซี โชคมานำกันสู่คู่สู่คน เนาะค่ะเงินไหลกองทองไหลเข้านั่นล่ะ แล้วก็เหนือเหนือสิ่งอื่นใดก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะอิหยังกับบ่ทอสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า เอาพี่น้องคะรอหลายๆอาจารย์หลายๆเซียนเด้อเดี๋ยวจะทยอยลงจ้ะเลขใกล้ออกแล้ว สามสิบแล้วสามเอ็ดนะคะอีกมือสองมือเลขก็ออกแล้วจ้ะ ไปหาหยิบจับไว้ค่ะฉลากกินแบ่ง เอาคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า
ยะถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง